1 2 3ขออาชีวะด้านข้าง
ทางไหนทางไหน
นั่นแหละค่ะถ้าเรามือขวาขึ้นนั่นแหละค่ะ
ไปทางเดียวกันนะ
ใช่
นะคะ1 2 3
หนึ่งสอง
เรียบร้อยนะคะ
ต่อไป เรียนเชิญท่าน
ขอบคุณครับ
โอเคไหมครับ
ต้นมัน ไปก็ได้
ไปเลยแล้วสิ
รถมันนะ
ไม่แสดงว่าไป ได้เติมมา
ตอนแรกใส่15
รถซิ่งทำลูกอะ ทำลูกอะมันก็ใช่แต่ไล่ยัง30บวกในกระเป๋าอ่ะใช่
120 วิ่ง23ทีเดียว
วิ่งโค้ชของวิ่ง
ครับ
ไม่แซวไง แล้วไปเลยสองเกียร์ขาย
เรียบร้อยค่ะ
ครับเชิญรบกวนลงทะเบียน
โอเค แล้วรถลงรถลงคือวันนี้ส่งถึงวันสุดท้ายแล้ว นี่นิดหน่อยแล้วหมดแล้ว
น้องเขาบอกว่า รถตำรวจสุดยอดมากสภาพนี้ยังวิ่งได้เลย
มีอีก
โอเคครับ พอครับ มาตรการรองรับที่เทศกาลสงกรานต์เกี่ยวกับประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา ท่าน ผู้อำนวยการ มีรองรับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีนะครับได้จัดศูนย์อาชีวะอาสาเทศกาลสงกรานต์ ประจำปีนี้นะครับโดยของอาชีวะเนี่ยของเราจัดที่ปั๊มคอสโมกม.ที่ 71 วงแหวนตะวันตกนะครับก็มีความพร้อม ตรวจสภาพรถยนต์นะครับนะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะของมอเตอร์ไซค์นะฮะตรวจเช็ครถนะ ปรับปรุงซ่อมแซมทุกอย่างนะครับนะมีจุดพักผ่อนมีกาแฟมีผ้าเย็นนะครับมี บอกจุดการเดินทางนะครับ เด็กของเราทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ของเรามีความพร้อมครับ
ครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะครับ อยากจะรบกวนท่านผอ.ช่วยอวยพร ในวันปีใหม่ไทยที่มาถึงนี้ให้กับประชาชนได้รับทราบหน่อยครับ
ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ ประสบแต่สิ่งดีๆนะครับ ใน เทศกาลปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์การเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนครับ
ครับขอบคุณครับผอ.ครับ
ไปก็ได้ ไปเลยแล้วสิ